เด็กหนุ่มคนนั้นไม่มีเงินเลย แต่เขากลับมีรถกระบะแต่งซิ่งเสียงกระหึ่มคันหนึ่งที่แม้แต่พวกลูกคนรวยที่โรงเรียนยังต้องทึ่ง ย้อนกลับไปเพียงไม่กี่วันก่อน แจ็คยังต้องนั่งรถโรงเรียน มองดูพวกลูกคนรวยขับรถหรูขับผ่านไป เขาไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีรถกระบะเป็นของตัวเองได้ แจ็คทำงานที่ลานเก็บเศษเหล็ก เขาใช้ชิ้นส่วนจากรถเก่าๆมาสร้างเป็นรถกระบะคันหนึ่ง มันยังไม่มีเครื่องยนต์ แต่แจ็คก็ชอบเข้าไปนั่งเล่นในนั้นทำทีเป็นว่ากำลังขับรถซิ่งอยู่บนถนน วันหนึ่งเถ้าแก่ลากรถเก่าๆคันหนึ่งเข้ามาในลาน และแจ็คก็สังเกตเห็นว่าเครื่องยนต์ของมันอาจจะยังพอใช้การได้ เขาตื่นเต้นสุดๆ คืนนั้นแจ็คได้ยินเสียงสุนัขเห่าจึงเดินออกไปดูข้างนอก เขาเห็นรูขนาดใหญ่ที่รถคันหนึ่ง เช้าวันต่อมา ระหว่างทางไปโรงเรียน เขาเห็นว่ารถคันอื่นๆ ก็มีรูแบบเดียวกัน ถังน้ำมันของรถทุกคันหายไปหมด แจ็ครู้สึกว่ามีเรื่องแปลกๆ เกิดขึ้น คืนนั้นเขาได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นอีกครั้ง เขาจึงย่องออกจากโรงรถอย่างเงียบๆ พร้อมกับอาวุธในมือ เขาเห็นเงาดำแปลกๆ อยู่หลังถังน้ำมัน ด้วยความตกใจแจ็คจึงขว้างอาวุธในมือออกไป ถังน้ำมันล้มลง ส่วนเขาก็วิ่งหนีสุดชีวิต เขามุดลงช่องลับใต้ดิน แล้วรีบปิดมันลงอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น สิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีหนวดแปลกๆ ก็พยายามเบียดตัวแทรกเข้ามา แจ็ครีบเอาแท่งเหล็กมาขัดประตูไว้ แล้วลากตู้มาทับอีกที เมื่อตำรวจมาถึงและเปิดประตูออกก็ไม่พบเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดนั่นแล้ว มันหายตัวไป แจ็คพยายามเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พวกเขาฟัง แต่ตำรวจไม่เชื่อ และคิดว่าเขาโกหก ต่อมาแจ็คก็คิดไอเดียหนึ่งขึ้นมาได้ บางทีเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นอาจจะชอบน้ำมัน คืนต่อมาเขาวางถังน้ำมันหลายใบไว้ใต้เครื่องอัดไฮดรอลิกแล้วเฝ้ารอ เจ้าสัตว์ประหลาดกลับมาจริง ๆ แต่ครั้งนี้มันดูไม่น่ากลัวเลย กลับกันมันดูน่ารักเสียด้วยซ้ำ มันคว้าถังน้ำมันขึ้นมาถังหนึ่ง แล้วเริ่มดูดน้ำมันเหมือนกำลังดื่มเป๊ปซี่ แจ็คพยายามจะเข้าไปใกล้มัน แต่เจ้าสัตว์ประหลาดก็คำรามขึ้นมาทันที แจ็คทำแผงควบคุมหลุดมือทำให้เครื่องอัดไฮดรอลิกทำงานโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาพยายามจะหยุดมัน แต่เครื่องจักรไม่ตอบสนอง เจ้าสัตว์ประหลาดกำลังจะถูกบดขยี้ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี แจ็คดึงมันออกมาได้สำเร็จ เจ้าสัตว์ประหลาดคว้าตัวเขาแล้วยกขึ้นสูง พร้อมกับกรีดร้องออกมาด้วยความโกรธ แต่แล้วมันก็เหลือบไปเห็นถังน้ำมันที่ถูกบดจนแหลก และตระหนักได้ว่าแจ็คเพิ่งจะช่วยชีวิตมันไว้ แล้วถ้าเป็นคุณจะเลี้ยงมันไว้ไหม